สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับ Teacher ตาอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาบูรณาการค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกลางวันและกลางคืนนะคะ ก่อนอื่น Teacher ตามีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับกลางวันและกลางคืนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ Teacher ตานำเพลงกลางวันกับกลางคืนมาฝากเด็กๆ สนุกไหมคะ สนุกนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ เกี่ยวกับกลางวันและก็กลางคืนนั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า daytime and night time นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างในช่วงเวลากลางวันคะ เอ๊ะ ติ๊กต๊อก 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 ถูกต้องค่ะ อยู่บนกลางท้องฟ้าเลยนะ นั่นก็คือพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ พระอาทิตย์ค่ะ นอกจากพระอาทิตย์แล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ถูกต้องค่ะ ก้อนเมฆนั่นเองนะคะ โอ้ เต็มท้องฟ้าเลย ก้อนเมฆนะคะ เด็กๆ จะมีทั้งสีขาว สีฟ้า แล้วก็สีคล้ำๆนะคะ เวลาที่มีฝนตกเขาออกจะเป็นสีคล้ำๆหรือออกดำๆนะคะ นั่นแสดงว่าเขาอุ้มน้ำฝนอยู่นะคะ ต่อไป รุ้งค่ะ รุ้งกินน้ำนั่นเองนะคะ รุ้งกินน้ำจะปรากฏให้เราเห็นหลังจากที่ฝนตกเสร็จแล้วเท่านั้นนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะบนท้องฟ้า ใช่นะคะ มีฝนนะคะ ฟ้าร้องฟ้าผ่านั่นเองนะคะ บนท้องฟ้าของช่วงเวลากลางวันนะคะ ต่อไป Daytime ผ่านไปแล้วเราจะมา night time ค่ะ นั่นก็คือช่วงเวลากลางคืนนั่นเอง โอ้โห ช่วงเวลากลางคืนจะแตกต่างไปจากช่วงเวลากลางวันมากเลยนะคะ นั่นก็คือทุกอย่างจะมืดตื้อเลย แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยู่บนท้องฟ้าที่เรามองเห็นได้ชัดเจนเลย นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือพระจันทร์ของเรานั่นเอง พระจันทร์นะคะมันจะมีทั้งเสี้ยวพระจันทร์หรือพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะคะเขาจะส่องสว่างในช่วงเวลากลางคืนนะคะ นอกจากพระจันทร์แล้วจะมีอะไรคะ ถูกต้องค่ะดาวนั่นเอง ดาวนะคะจะอยู่เต็มท้องฟ้าเลย ส่องสว่างสวยงามระยิบระยับเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หรือบางช่วงเวลานะคะ จะมีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นด้วย บนท้องฟ้า นั่นเราเรียกว่าฝนดาวตกนั่นเอง เอ๊ะเด็กๆเคยเห็นนะอยู่นะ ปรากฏการณ์ฝนดาวตก เขาจะไม่มีให้เราเห็นได้บ่อยๆนะคะ จะเกิดขึ้นนานๆครั้งนั่นเองค่ะ หรือ บางทีนะคะ บนท้องฟ้าจะมีทางช้างเผือกให้เราเห็นด้วยค่ะ เหมือนในรูปภาพที่ชะตาโชว์ให้เด็กๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าทางช้างเผือก แต่ทางช้างเผือกเนี่ยเราจะเห็นก็ต่อเมื่อนะคะ เราอยู่ในที่มืดสนิทนะ หรือเราขึ้นไปอยู่บน ภูเขาบนดอยนั่นเองนะ เวลาเด็กๆไปเที่ยวแคมปิ้งกับคุณพ่อคุณแม่นะ ลองสังเกตดูบนท้องฟ้านะคะ ดาวและทางช้างเผือกเต็มไปหมดเลยนะคะ เด็กๆคะ นอกจากปรากฏการณ์ที่เห็นอยู่บนท้องฟ้าจากกลางวันและกลางคืนแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะ ยังมีสัตว์บางชนิดนะคะ ที่ออกหากินในเวลากลางคืนด้วย เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดนั้นคือสัตว์อะไรบ้าง วันนี้ teacher ตามีตัวอย่างนะคะ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสัตว์พวกนี้มาให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ สัตว์ชนิดแรกหรือตัวแรกที่ teacher ตาเอามาให้เด็กๆดูนั่นก็คือค้างคาวนั่นเองนะคะค้างคาวนะคะ ถือเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ประสาทสัมผัสนะคะ ทั้งการมองเห็นและการได้ยินของเขานะคะ จะชัดเจนเมื่อเวลานั้นคือเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ รวมแม้กระทั่งนกฮูกด้วยค่ะ รูปภาพนะคะขึ้นมาให้เด็กๆแล้ว นกฮูกก็เช่นกันประสาทสัมผัสทางการมองเห็นและการได้ยิน จะชัดเจนในช่วงเวลากลางคืนนะคะ งูด้วยก็เช่นกันนะคะ ออกหากินในเวลากลางคืน งูบางชนิดนะ หรือแม้กระทั่งหนูค่ะเด็กๆหนูนะชอบออกหากินเวลากลางคืนช่วงเวลาที่คนเขาไม่ออกมาเพ่นพ่านนะคะ หนูเขาก็จะออกมาหากิน หรือสัตว์บางชนิดอีกตัวหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าเม่นนั่นเองนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกนะ หิ่งห้อยนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ใครเคยเจอหิ่งห้อยบ้างนะ หิ่งห้อยเนี่ยเป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ เขาจะมีไฟอยู่ท้ายก้นของเขานะคะ จะมีแสงวิบวับวิบวับวิบวับสวยมากเลยนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะ อันนี้คือสัตว์นะคะ ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนั่นเอง ต่อไปนะคะเด็กๆ พอเราเรียนเรื่องราวทั้งหมดเสร็จแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 35 ค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้เราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ ในโจทย์เขาบอกว่าฟังเรื่องราวและวาดภาพสิ่งที่เห็นนะคะ บนท้องฟ้าตามเนื้อเรื่องแล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยว Teacher ตาจะมาอ่านเนื้อเรื่องให้เด็กๆได้ฟังนะคะ ว่าเขามีเนื้อเรื่องยังไงบ้างนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ วาดรูปตามเนื้อหาที่ Teacher ตาได้เล่าให้เด็กๆฟังนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าในเนื้อหาบอกว่า คืนนี้อากาศเย็นสบายดี ซันออกมายืนที่ระเบียงบ้านแหงนหน้ามองดูท้องฟ้า เห็นดวงจันทร์เสี้ยวสีเหลืองนวลตา ซันนับดาวที่อยู่รอบๆดวงจันทร์ได้ 7 ดวง โอเคค่ะ ฟังเรื่องราวชัดเจนแล้วให้เด็กๆนะคะ วาดรูปลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ในหนังสือหน้านี้นะคะ ตาม Teacher ตาเลยค่ะ ปิ้ง โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ ในหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าเกี่ยวกับสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ เหมือนที่ Teacher ตาได้อธิบายให้เด็กๆไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะคะ ในหน้านี้เขาบอกว่าสนทนาจากภาพนะคะ ลากเส้นจับคู่นะคะ ภาพสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนกับเงาของสัตว์ตัวนั้นๆ แล้วเติมนะคะคำศัพท์ให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะเราจะมาดูตัวแรกนั่นก็คือค้างคาวนั่นเองค้างคาวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ bat เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ตัวที่สองนะคะ นกฮูกนั่นเอง เอ๊ะนกฮูกภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะคะ Owl เก่งมากค่ะ very good เลย ต่อไปตัวที่สามของเรานั่นเอง นั่นก็คือหนูค่ะ ตัวนี้ง่ายๆเลย rat rat very good ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นค่ะค้างคาวนะคะ ไปหาเงาของค้างคาว และเติมคำศัพท์ของเขาลงไปเลย คือคำว่าอะไรนะ เติมลงไปเลยนะคะ bat เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปสัตว์ตัวที่สองค่ะ นกฮูกค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ไปหาเงาของนกฮูกค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเติมคำศัพท์นะคะ ของนกฮูกลงไปด้วยนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ ตัวที่สามนั่นก็คือหนูนั่นเองนะคะ หนูภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะคะ rat rat โอเค ให้เด็กๆลากไปหาหนูและเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนเรื่องกลางวันและกลางคืนและสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนเด็กๆคะสนุกไหมเอ่ย สนุกนะคะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะไปทบทวนบทเรียนที่เรียนวันนี้กับ teacher ตาด้วยนะคะและก็อย่าลืมนะคะเวลาทำงานให้ถ่ายรูปนะคะส่งมาอวดคุณครูประจำชั้นในไลน์ส่วนตัวของแต่ละท่านด้วยนะคะวันนี้ teacher ตาต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ